Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ตาจะมาสอนเพื่อนๆทำ โบผ้าจากเทปไนล่อน สาม แบบ สาม สไตล์กันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นเทปไนล่อนลายธงชาตินะคะ จะมีทั้งหมด สาม ขนาดค่ะ ขนาดใหญ่นะคะจะอยู่ที่ สองจุดหก เซน ขนาดกลางจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซน และขนาดเล็กที่สุดจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซนค่ะ เข็มเย็บผ้า ด้ายสำหรับเย็บ ปืนกาวและแท่งกาว ในส่วนของแพทเทิร์น ต้าจะทำลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการตัดเทปไนล่อนลายธงชาตินะคะ ตามขนาดที่แพทเทิร์นกำหนดเอาไว้ค่ะ แบบที่หนึ่งจะเป็นโบมัดธรรมดานะคะ ใช้ขนาดของเทปไนล่อนอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซนค่ะ ตัดที่ความยาว สี่สิบห้า เซนจำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโบพับ หนึ่ง ชั้นนะคะ จะใช้เทปไนล่อนขนาด สองจุดหก เซน หนึ่ง ชิ้น ความยาว ยี่สิบ เซน ต่อมาจะใช้เป็นขนาด หนึ่งจุดหก เซน หนึ่ง ชิ้น ความยาว สี่ เซนค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นโบพับ สอง ชั้นแบบปล่อยชายค่ะ เราจะตัดออกมาทั้งหมด สี่ ชิ้นแบบนี้นะคะ ชิ้นแรกจะเป็นส่วนของหางนะคะ จะอยู่ที่ขนาด สองจุดหก เซนนะคะ แล้วก็ยาวที่ขนาด ยี่สิบห้า เซนจำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ ต่อมาก็จะใช้เป็นเทปไนล่อน สองจุดหก เซนเหมือนเดิมค่ะ ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของโบใหญ่ค่ะ ต่อมาจะเป็นขนาด หนึ่งจุดหก เซนนะคะ ความยาวที่ สิบแปด เซนเป็นโบเล็กค่ะ และสุดท้ายนะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งจุดสาม เซน ความยาว สี่ เซน ส่วนนี้จะเป็นสายคาดค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจากชิ้นแรกก่อนนะคะ ก็คือโบมัดแบบธรรมดาค่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ เป็นแบบโบมัดธรรมดาค่ะ เราจะใช้เทปไนล่อนความยาวอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะคะ ส่วนขนาดความกว้างก็เพื่อนๆเลือกได้เลยค่ะ วันนี้ต้าจะใช้เป็นขนาด หนึ่งจุดหก เซนค่ะ วิธีการมัดโบมัดแบบธรรมดานะคะ เราจะเริ่มตั้งแบบนี้ค่ะ จับปลายโบปลายเทปนะคะ เอาไว้ประมาณนี้ค่ะ ไม่ถึงครึ่งของชิ้นงานนะคะ แล้วก็ประกบชิ้นงานลงไปแบบนี้ค่ะ ลักษณะนี้เลยนะคะ ให้เหลือชายไว้ประมาณ ห้าถึงหก เซนประมาณนี้ค่ะ จากนั้นใช้ชายด้านนี้นะคะ พันรอบตัวชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้นิ้วนะคะ หนีบเอาไว้แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราจะพับส่วนของโบอีกด้านหนึ่งนะคะ ใช้สอดเข้าไปใต้ห่วงที่เราพันเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเบาๆแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าเริ่มเป็นรูปเป็นร่างโบแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะดึงด้านหลังของเส้นนี้ค่ะ ดึงเพื่อทำการมัด ให้ตึงนะคะ ก่อนที่จะดึงรัดจนแน่นให้เพื่อนๆจัดรูปแบบของโบก่อนนะคะว่าจะให้ ตัวโบอยู่ทางไหนหางไปทางไหนนะคะ แล้วก็ความพับความย่นของตัวโบด้วยค่ะ จะได้ ออกมาสวยงามนะคะ ตามที่ต้องการค่ะ จากนั้นเราก็มาปรับที่ส่วนของหูโบกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึง เพื่อทำการมัดโบเข้าด้วยกันค่ะ แบบนี้ค่ะ ถ้าหูโบด้านใดด้านหนึ่งดูยาวเกินไปก็สามารถปรับได้ที่หางแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นแบบนี้ค่ะ ก็จะค่อยๆดึงส่วนปลายหางลงแบบนี้นะคะ ก็จะได้โบตามต้องการแล้วค่ะ ในส่วนของชายนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากันเราสามารถตัดออกได้เลยนะคะ หรือจะ นำมาขยับซ้ายขยับขวาเพื่อให้ตัวหูแล้วก็ช่วงหางเท่ากันก็ได้ค่ะ พอได้อย่างที่ต้องการเรียบร้อยเราก็จะมาทำส่วนของ ปลายโบกันนะคะ แล้วเราก็จะตัด ให้พอดีกันค่ะ ถ้าทำชำนาญแล้วเพื่อนๆอาจจะมัดได้พอดีเลยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีเหลื่อมกันไปบ้างค่ะ เราก็จะได้โบออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ สุดท้ายเราก็จะใช้ไฟนะคะ ใช้ไฟลนไปที่ปลายของโบแบบนี้ค่ะ เพื่อเป็นการเก็บ ด้ายที่มันลุ่ยออกนะคะ ตัวชายโบจะได้ไม่ลุ่ยออกจากกันค่ะ ในส่วนของปลายเพื่อนๆสามารถตกแต่งเป็นการ ตัดเป็นแฉกก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับโบแบบที่หนึ่งค่ะ ต่อมาเป็นแบบที่สองนะคะ จะเป็นโบพับหนึ่งชั้นแบบไม่มีปล่อยชายค่ะ ให้เพื่อนๆนำส่วนของเทปไนล่อนขนาด สองจุดหก เซนที่ยาว ยี่สิบ เซนนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ประกบทับเอาไว้ด้วยกันค่ะ ใช้เป็น ด้าน โอเค ใช้เป็นด้านผิดนะคะ ประกบทับเข้าหากันค่ะ ก็จะเห็นเป็นรอยตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ประกบส่วนของชายโบนะคะ ให้ทับกับกึ่งกลางของที่เส้นที่เราพับเอาไว้นะคะ เลยมาประมาณครึ่งเซนค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เตรียมเข็มกับด้ายขึ้นมาค่ะ ทำการมัดปมด้ายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะทำการเย็บไปบนตรงกลางของชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็รูดให้ชิดกันให้มากที่สุดแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ส่วนของด้ายนะคะ มัดลงไปกับโบแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคอยจับหูโบด้วยนะคะ มัดให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็ตัดด้ายออกค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำเทปที่เราตัดเอาไว้สำหรับเป็นสายคาดแปะลงไปแบบนี้ค่ะ เราก็จะใช้เป็นกาวร้อนนะคะ ทาลงไปค่ะ เราก็ใช้ด้านผิดนะคะ วางทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ วางให้ชายด้านล่างนะคะ ยาวกว่าด้านบนเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทากาวลงไปอีกค่ะ เป็นการติดตัวสายคาดนะคะ แล้วก็พับสายคาดขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะเราก็จะพับส่วนที่เหลือนะคะ ให้ติดกันกับชิ้นงานแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ โบแบบที่สองก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโบแบบที่สามค่ะ เป็นโบพับสองชั้นแบบปล่อยชายนะคะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการเก็บขอบของตัวเทปไนล่อนโดยการใช้ไฟลนแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเริ่มจากการทำส่วนของโบก่อนนะคะ เราจะพักส่วนของตัวหางโบไว้ก่อนค่ะ เราก็เริ่มจากโบชิ้นใหญ่ก่อนนะคะ ให้ประกบชิ้นงานเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นเป็นเส้นพับแบบนี้นะคะ ครั้งนี้เราจะใช้เป็นกาวร้อนนะคะ ใช้กาวร้อนหยดกาวลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็แปะ โบนะคะ ทับลงมาแบบนี้ค่ะ ให้เกินมาประมาณครึ่งเซนนะคะ ด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะได้โบชั้นที่หนึ่งแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ชั้นที่สองก็จะทำเหมือนกันค่ะ ชั้นนี้ในส่วนของหูโบจะเล็กกว่าชั้นแรกนะคะ พับลงไปกึ่งกลางชิ้นงานแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำทั้งสองชิ้นมาติดกันแบบนี้ค่ะ ในส่วนของหูโบนะคะ เราก็จะทำการพับเหมือนกับ ส่วนโบของแบบที่สองเลยค่ะ แต่เราจะไม่เย็บนะคะ เพราะเราติดกาวแทนแล้วค่ะ เราก็จะใช้เป็น เข็มกับด้ายนะคะ เป็นการพันมัดรอบๆโบค่ะ ให้เพื่อนๆหาจุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็แทงเข็มขึ้นไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการ พับโบก่อนค่ะ ให้เป็นรูปทรงอย่างที่ต้องการนะคะ เป็นรอยพับ ได้ให้เพื่อนๆดีไซน์ได้เองเลยค่ะ จะให้จีบไปอยู่ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังก็ เริ่มจากส่วนนี้เลยค่ะ ตัดด้ายออกได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา จัดแต่งในส่วนของหูโบทั้งสองชั้นกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะมาติดตัวเทปสายคาดนะคะ ให้เพื่อนๆทากาวลงไปตรงกลางค่ะ วางลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ โดยให้ชายด้านล่างยาวกว่าเล็กน้อยค่ะ พอกาวเซ็ตตัวดีแล้วก็มาติดที่ส่วนของด้านหลังค่ะ ติดสายคาดเรียบร้อยแล้วก็จะได้โบแบบที่สองแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นำส่วนของหางโบขึ้นมาค่ะ พับครึ่งนะคะ เพื่อหาจุดกึ่งกลางชิ้นงานค่ะ พอได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็แยกส่วนของโบนะคะ ออกจากกันค่ะ แบบนี้นะคะ และเราก็จะทำการ ติดกาวค่ะ เพื่อให้อยู่ทรงแบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำ ส่วนนี้นะคะมาประกบกับชิ้นงานค่ะ วางหางโบนะคะไปที่ด้านหลังแล้วก็ใช้กาวร้อนนะคะในการติดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ พอประกอบทั้งสองสามชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของปลายโบนะคะ สามารถตัดตกแต่งเป็นแบบแฉกได้เหมือนกันค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับโบทั้งสามแบบค่ะ แบบแรกก็จะเป็นแบบมัดธรรมดานะคะ แบบที่สองจะเป็นโบพับหนึ่งชั้น และแบบสุดท้ายจะเป็นโบพับสองชั้น แล้วก็มีระบายแบบนี้ค่ะ เป็นการทำโบผ้านะคะ จากเทปไนล่อนง่ายๆค่ะ ให้เพื่อนๆ เป็นการทำโบจากเทปไนล่อนลายธงชาติแบบง่ายๆนะคะ ให้เพื่อนๆนำไปติดกับฐานกิฟต์หรือว่านำไปติดเป็นพวงกุญแจก็ได้เหมือนกันค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ